เวจะพามาชมกับรถกระบะยกสูง MITSUBISHI TRITON Double Cab สองจุดสี่ จี ที Plus เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่น นิดๆเท่านั้น เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวกระจังนะคะ จะเป็นสีดำ Black Piano ไฟจะได้เป็นไฟ bi-beam projector ไฟ daytime running light มาให้แล้วในตัว แยกไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวมาให้ในส่วนของด้านล่าง มาในส่วนของด้านข้างกระจกจะเป็นแบบพับไฟฟ้าติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย ด้ามจับประตูจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ มาในส่วนของด้านท้ายคันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม กล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถรับวางสายได้หน้าจอแสดงเรือนไมล์เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางคันนี้จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบ Air Auto เกียร์ ออโต้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถกระบะยกสูงคันนี้ผ่อนเพียง หมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจออกรถกับเววันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เวติดต่อกลับรับโปรนี้ไปเลยค่ะ และพบกันที่กอริลล่าคาร์นวนครนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ